ครับตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่วัดศรีษะทองจังหวัดนครปฐมนะฮะวัดนี้แห่งนี้ ดังนะฮะสมัย อดีตเจ้าวาดนะฮะหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทอง ที่นี่นะฮะพระราหูนะฮะถ้าใครมานครปฐมเนี่ยต้องมาที่วัดนี้วันนี้ผมพา นักท่องเที่ยวนะฮะซึ่งเป็น แฟนรายการแล้วก็เป็นลูกค้าของคุณแดงเอกคัมภีร์ด้วยนะฮะ เป็นชาวสิงคโปร์ซึ่งเป็นตำรวจนะฮะสองท่าน แล้วก็ ชาวไต้หวันหนึ่งท่านนะฮะมาเที่ยวเมื่อกี้ไปเที่ยวที่วัด นะวัด ไผ่ล้อมนะฮะหลวงพ่อพูนมาไปกราบสรีระสังขารหลวงพ่อพูนทีนี้ว่านะฮะผมก็นะฮะเลยมานะฮะกลับย้อนกลับมาก็มาที่วัดศรีษะทองเพราะว่าเขาระบุว่าอยากจะมาไหว้ที่นี่นะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ มีนะพระราหูองค์ใหญ่อยู่ที่นี่ฮะเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ คุณพรศักดิ์สวัสดีครับ คุณสมเด็จนะฮะ ตามมาครับ <laughs> ตามมาส่งใจนะฮะดีฮะ ตามมาส่งใจฮะ นี่ฮะจุดนี้เขามีเติมนะฮะ นี่ฮะ มาจุดธูปตรงจุดตรงนี้จุดนี้นะฮะนี่ฮะ มาจุดธูปก่อนนะฮะ ตรงนี้มีเนี่ยเติมน้ำมันตะเกียงนะฮะแล้วก็มีสวัสดีฮะสวัสดีช่วงบ่ายคุณสุมหัว นี่ทำบุญเติมน้ำมันประจำวันเกิด คุณเอฟอนุพงศ์สวัสดีครับ มีเนี่ยฮะ ใครเกิดวันไหนก็มาเติมน้ำมันที่นี่ นี่ฮะแล้วก็ <laughs> จะมีการมาเคาะระฆังกันตรงนี้นะฮะ นี่พระราหูฮะ นี่ฮะ ดอกไม้ดำนะวัดนี้เขานิยมนะ ของดำ อันนี้ ไถ่ชีวิตโค นะพระราหู ครับผมพามาไหว้พระราหูนะฮะ ถ้าคิดถึงพระราหูต้องนี่วัดนี้เลยนะฮะ หลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทอง นะอ้าวใครที่ปีชง นะไหว้ได้เลยฮะ นะขอพรได้เลยนะฮะพระราหู
เข้ากลางหน้าผากนะ
เทพทันใจ เทพทันใจ นะก็เอานิ้วชี้หน้าผาก ไปขอเนี่ย ไหว้เอานิ้วชี้ เนี่ยฮะ นะ
เปิดประตูเลย
นะ
ส่วนใหญ่ปิดไม่ได้รถกระบะมัน
ที่นี่ก็มีนะฮะเทพทันใจ นะ
เออนี่แหละเอาแบบง่ายๆนะเอาแบบง่ายๆไม่ต้อง
เออแล้วก็
อ่า
แล้วก็นำ
แล้วก็
แล้วกล่าวคำอธิษฐาน
ให้มัน ได้ ม้วนเป็นรูปอวย ใส่ใน ข้างในของท่าน ไป
คุณสมเด็จบอกพี่อนุชาตีระฆังให้เสียงดังไปถึงอเมริกาเลยครับ <laughs> ครับเดี๋ยวจะไปตีให้ฮะเดี๋ยวจะไปตีให้ นะ คุณณัฐชัยสาธุครับนี่ฮะ นะ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
คุณดอเด่นนะสวัสดีครับเนี่ยฮะเทพทันใจนี่เมื่อปีที่แล้วดังมาก นะฮะ
เอาเลยจะทำก็
ปีนี้ก็มีคนไหว้กันเยอะเทพทันใจเป็นเทพอันดับต้นๆของประเทศพม่านะ ชาวพม่ามอญและคนไทยให้ความเคารพนับถือนะเขาจะเอาหน้าผากไปแตะตรงนิ้วเนี่ยนะฮะ
เออเดี๋ยวก่อนสิเอาไม่ใส่แล้วเดี๋ยวเราออกมาเราก็ดึงออกมา
โอ้วันนี้วัดศรีษะทองคนจะคึกคักหน่อยนะฮะ คนจะคึกคักหน่อยนะฮะที่นี่ นะ พระราหูนี่เป็นความเชื่อนะฮะเป็นความเชื่อของผู้คน นะฮะ ใครก็ต้องมาไหว้พระราหูถ้ามาราหูต้องที่นี่ฮะ วัดศรีษะทอง อ๋อผมลืมไปนะฮะ ระฆังนะ อธิษฐานหน่อยนะฮะขอให้เป็นสุข นะ เอาตามที่คุณสมเด็จบอกนะ เอาแค่3 ทีก็พอนะฮะ นะ อันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะคุณสมเด็จฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ ตรงนี้เขาเสี่ยงซิมซีกันเยอะเลยนะฮะเมื่อกี้เนี่ยนะฮะที่นี่เนี่ยวัดศรีษะทองเนี่ยมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายอย่างด้วยกันนี่มีสังฆจายนะฮะมีพระสังฆจายด้วยนะฮะเดี๋ยวจะพาไปด้านนู้น นะฮะด้านนู้นนะฮะ ด้านนู้นเขาบอกว่าบูชานะพระราหูเริ่มต้นในศาลาการประเรียนจริงๆต้องเริ่มต้น จากจุดนี้นะ แต่ นะเราข้ามไปนะฮะไปจุดนู้นเลย <laughs> นะฮะจริงๆเนี่ยเขาบอกว่ารู้นะฮะต้องเริ่มจากจุดนี้นะฮะ อันนี้คือพระพุทธ ทวาราวดีสิริมงคล มณฑลนครชัยศรี เทวาประสิทธิ์ สถิตวัด ศรีษะทองนะฮะ จริงๆเป็นองค์ใหญ่นะฮะ องค์ใหญ่มาก เดี๋ยวผม จะพาไปดูถ้าถ่ายข้างหน้าจะไม่เห็นเต็มองค์นะฮะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ นี่ฮะ สวัสดีค่ะวันนี้พามานอกสถานที่ครับ นี่ฮะขอพรได้เลยนะฮะองค์ใหญ่นะฮะ นี่อยู่ที่วัดศรีษะทองนะฮะ คุณสม ยังไม่ได้โอกาสไปเลยครับวัดนี้นะฮะถ้ามีโอกาสก็มานะฮะคุณสมฮะ นะ วัดศรีษะทองนะพระราหู อาณาบริเวณนะฮะ จริงๆเนี่ยด้านหลังเนี่ยสวยมากนะวัดนี้เนี่ยนะด้านหลังมีสถาปัตยกรรมสวย นะฮะ บางที่เนี่ยนะฮะบางอย่างของล้ำค่าโดนนะฮะโดนบดบังไปอยู่ด้านหลังซะนะฮะ แต่ว่านะก็นะ ถ้าท่านมาข้างหน้า ก็ต้องไปให้ถึงด้านหลังนะไปดูสถาปัตยกรรมงดงามอยู่ด้านหลังนู่นนะ ท่านเห็นลิบๆอยู่นู่นนะฮะนั่นนะ สถาปัตยกรรม งดงามนะฮะ เขาบอกว่าปีชง ปี2560ทำบุญแก้ปีชง ใครชง นะใครชงดูไว้นะฮะทำไงบ้าง นะอ้าวผมอ่านให้ฟังก็ได้นะสำหรับคนปีชงนะทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมดวงถวายสังฆทานนะจุดธูปขอพรหลวงพ่อ นะหลวงพ่อโตนะฮะ และหลวงปู่น้อยนะฮะอันนี้เขาเรียกหลวงพ่อแล้วเขาเขียนหลวงพ่อไต นะทำบุญถวายผ้าจีวรทำบุญพระประจำวันเกิดเติมน้ำมันตะเกียงตักบาตรสตางค์108ทำบุญบริจาคโลงศพนะถวายของดำ8อย่างทำบุญไหว้พระราหูด้วยธูปดำ8ดอก ทำบุญ ไถ่ชีวิตโคกระบือนะทำบุญสร้างโรงเรียนทำบุญบูรณะอุโบสถ นี่ฮะ วันนี้มาทัน <laughs> มาทันผมถ่ายทอดสดนะฮะ นะเราพามาชมนะเมื่อกี้ไปวัดไผ่ล้อมนะหลวงพ่อพูนวันนี้มาเนี่ยนะฮะ รอบนี้มาที่ศาลาการประเรียนและตอนนี้อยู่ที่นะวัดศรีษะทอง นี่ศาลาการประเรียนนะฮะ เป็นบารมีหลวงพ่อน้อยนะฮะ ถึงคนตามดูน้อยแต่หัวใจเป็นแสน <laughs> ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร นะฮะมีน้อยมีมากนะฮะบางทีเนี่ยนะคนนะการเที่ยววัดเนี่ยคนอาจจะนะฮะ นี่มาดูนะฮะ อันนี้ก็ทำพิธีกันนะฮะ โอ้โหนะฮะทำบุญจะเปิดมาหลายคนเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นภาพเก่านะ10 ยอดนะ พระมหาคณาจารย์นะฮะ
ไม่เราไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาเลย ช่วงนี้ก็ขอ เอาไปเลยครับ จ้า
นี่ฮะนี่เป็นรูปหลวงพ่อน้อยนะฮะ หลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองนี่ฮะท่านเป็นต้นตำรับของที่นี่นะฮะหลวงพ่อน้อยเนี่ยท่านเกิดเมื่อวันที่14 กุมภาเนี่ยท่านเกิดวันแห่งความรักเหมือนกันนะฮะ2435นะท่านเกิดปีมะโรงนะที่บ้านศรีษะทองนี่ฮะโยมพ่อของท่านเนี่ยเป็นหมอนะฮะแพทย์แผนโบราณนะและเป็นหมอไสยศาสตร์ที่เก่งทางด้านวิชาอาคมชาวบ้านเรียกกันว่าพ่อหมอนะ ด้านอยู่ยงคงกระพันขนาดมีดคมๆเนี่ยนะสับเนื้อหนังตนเองให้ดูได้สบายไม่ระคายผิวหนังนะ ในสมัยที่ยังเป็นหนุ่มท่านเคยสู้กับนักเลงต่างถิ่นนะถึงขั้นลุมนะ ท่านคนเดียวยังไล่ฟันจนนักเลงต่างถิ่นเนี่ย นะกระเจิดกระเจิงไปเลยนะฮะ หลวงพ่อน้อยเนี่ยอายุ21 ปีได้บวชนะเมื่อวันพฤหัสที่14นะขึ้น12 ค่ำเดือนเมษายน2465 ปีฉลู นะโดยมีพระอธิการยิ้วนะยิ้วเจ้าวาดวัดแคเป็นพระอุปัชฌาย์นะฮะ แล้วก็พระอธิการเกิดวัดงิ้วลายนะเป็นพระกรรมวาจาจารย์ นี่ฮะอันนี้ประวัติหลวงพ่อน้อยนะฮะ ส่วน ประวัติวัดเนี่ยนะประวัติวัดเนี่ยนะฮะวัดศรีษะทองนะฮะเดิมชื่อวัดหัวทองนะสร้างขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะฮะ นี่ฮะ ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตจากเวียงจันทร์มาประดิษฐานที่กรุงเทพเมื่อสมัยรัชกาลที่1เนี่ยนะฮะและได้อพยพชาวเวียงจันทร์มานะฮะตั้งหลักแหล่งอยู่นะฮะกลุ่มนี้กลุ่มหนึ่งเนี่ยมาปักหลักเลยแม่น้ำท่าจีนออกไปบริเวณตำบลห้วยตะโกปัจจุบันและได้ตั้งเป็นหมู่บ้านขึ้นเรียกว่าหมู่บ้านหัวทองเนื่องจากขุดพบนะเศียรพระเป็นทองซึ่งเป็นนิมิตหมายอันดีเมื่ออยู่เป็นชุมชนใหญ่จึงคิดสร้างวัดขึ้นจึงชื่อว่าวัดหัวทองเปลี่ยนมาเป็นวัดศรีษะทองนะฮะ นี่ฮะวัดศรีษะทองเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งของจังหวัดนครชัยศรีเลยนะฮะ มีโบราณวัตถุโบราณสถานเป็นวัดน่าศึกษามากนะฮะ เกี่ยวกับดาราศาสตร์โหราศาสตร์สมุนไพรนะนี่ฮะ พิธีเสริมสิริมงคลการสวดบูชาเทวดานพเคราะห์นี่นะฮะ มาดูนะตำนานพระราหูหน่อยนะพระราหูเนี่ยสมัยนะพระพุทธศาสนานะผู้คนนะพระนามว่านะอสุริน ราหูนะผู้ นะ จักมาตรัสรู้นะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะในอนาคตนะทรงพระนามว่านะพระ นารัทะสัมมาสัมพุทธเจ้านะในความในคัมภีร์ นะในศาสนาพราหมณ์ฮินดูในพระราหูมีกำเนิดเกิดขึ้นในลัทธิไสยศาสตร์ที่มีความรู้เรื่องนะคาถาอาคมไสยเวทนะมีความสามารถการทำนายพยากรณ์ นะ ตำนานว่ายักษ์ราหูเกิดจากความอิจฉาความเป็นอมตะของเทวดาจึงแปลงกายเป็นนางสนมคอยรินน้ำอมฤตให้แก่เทวดาบนสวงสวรรค์ขณะที่เหล่าเทวดากำลังลื่นลม นะยักษ์ราหูก็ถือโอกาสกระดกน้ำอมฤตเข้าไปเต็มปากตนเองอย่างว่องไวแต่ก็ไม่พ้นสายตาของพระอาทิตย์และพระจันทร์จึงนำความไปฟ้องพระ วิษณุพระองค์จึงใช้จักรนะของพระองค์เนี่ยตัดคอยักษ์ราหูทันทีแต่เนื่องจากยักษ์ราหูได้ดื่มน้ำอมฤตเข้าไปนะฮะส่วนศีรษะจึงนะฮะเป็นอมตะนะส่วนร่างกายที่เหลือเท่านั้นที่ตายนะพระราหูเนี่ยมีความแค้นพระจันทร์พระอาทิตย์เป็นอย่างมากจึงใช้ฤทธิ์อำนาจนะที่ได้จากน้ำอมฤตเนี่ยกลืนกินพระอาทิตย์นะก็เรียกว่าสุริยุปราคาและพระจันทร์จันทรุปราคาเป็นปรากฏการณ์ท้องฟ้านะฮะที่เราเห็นกันจนถึงปัจจุบันนี้แหละฮะในตำนานราหูเป็นเทพที่มีฤทธิ์สามารถกำหนดเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของมนุษย์ได้นะกลับร้ายกลายเป็นดีมีฤทธิ์อานุภาพมากนะเป็นที่เคารพของมนุษย์ มาช้านานตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะฮะนี่ฮะนี่เป็นตำนานคร่าวๆของพระราหูนะฮะ คร่าวๆอย่าไป วันนี้เราจะไม่ลงลึกนะฮะก็เอาคร่าวๆก่อนนะฮะ วัดศรีษะทองเนี่ยนะฮะหรือวัดพระราหูเนี่ยตั้งอยู่นะตำบลศรีษะทองอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนี่ฮะ นะตอนนี้นะชาวต่างชาตินะฮะ นี่ฮะกำลังอยู่นะดูพระกันอยู่นะฮะมีนะตำรวจของนะสิงคโปร์2ท่านแล้วก็นะชาวไต้หวัน1ท่านสวัสดีครับอาจารย์มาแล้วนะคุณต้นนะแชร์แล้วครับนะขอบคุณมากฮะนะฮะนี่ฮะวันนี้จัดเต็มๆนะฮะพามาเที่ยววัดกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านโน้น ตรงนี้เนี่ยนะฮะ ได้ความรู้มากเลยครับนะฮะวันนี้จัดความรู้มาเต็มๆถึงคนจะดูน้อยก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะฮะเข้าดูน้อยก็ไม่ว่ากันแต่ว่าเนี่ยฮะเราก็พามาเที่ยวนะฮะมากราบ นะมาชมสิ่งสำคัญของวัดศรีษะทองนะตรงนี้เป็นจุดที่นะเป็นจุดที่มีผู้คนมามากนะฮะ โดยเฉพาะวันหยุดเนี่ยเสาร์อาทิตย์นี่แน่นเลยนะฮะตรงนี้ฮะเนี่ยตรงที่พระราหูเนี่ยฮะ ซึ่งนะฮะดูแล้วพระราหูไม่ได้องค์ใหญ่เลยนะฮะไม่ได้องค์ใหญ่แต่ว่าที่นี่เนี่ยมีความสำคัญมากนะฮะ เนี่ยกำลังนี่ฮะตรงนี้เนี่ยที่ผมอยากให้เป็นจุดที่อยู่หลังวัดนะฮะแต่สถาปัตยกรรมเนี่ยงดงามมากเลยนะฮะงดงามมาก นะฮะงดงามจริงๆนะฮะ นี่ฮะ อากาศร้อน แต่ก็ใช้ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะฮะ ชอบรายการมากๆที่นะฮะนี่ฮะ นี่ อันนี้เป็นเนี่ยนะฮะถ้าท่านดูเนี่ยนะศิลปะนะโบราณงดงามจริงๆนะอันเนี้ยเสียดายที่มาอยู่ด้านหลังนะฮะ เนี่ยมีท้าวเวสสุวรรณนะท้าวกูเวนเนี่ยฮะ นี่สองยักษ์ผู้นะฮะมีความยิ่งใหญ่ เนี่ยฮะเฝ้าอยู่หลังวัดเนี่ยนะฮะ นี่ อันนี้เป็นไม้ทั้งอันเลยนะไม้นี่ทรงคุณค่ามากผมอยู่ศาลายาอาจารย์ผ่าน ใช่ไหมครับใช่ฮะ <laughs> คุณพระแผนนะคุณต้นป่องสีสวยฮะนี่ฮะ นะอากาศร้อนมาก <laughs> โอ้ยผมพาท่านเที่ยวชมเนี่ยนะฮะ ผมเนี่ยปกติเนี่ยผมไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกแบบนี้นะฮะส่วนใหญ่จะนั่งอยู่ที่สำนักงานแล้วก็จะเปิดแอร์เย็นๆแต่พอมาอย่างนี้โดนอากาศร้อนๆเข้าไปเนี่ยเหมือนตอนนี้ไขมันกำลังละลายมาที่หน้านะฮะแล้วก็ <laughs> โอ้ยตอนนี้กำลังจะเยิ้มนะหน้าจะเยิ้มนะฮะ นะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะเพื่อแฟนรายการทำได้นะฮะ แฟนรายการนี้เนี่ยผมทำได้จริงๆนะฮะก็ขอให้เป็นแฟนประจำกันแล้วกันนะฮะตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการคัมภีร์พระใหม่นะฮะวันนี้มาเที่ยววัดศรีษะทอง นะฮะ น่าจะไปที่รถกันแล้วนะฮะ อ่ะ โอ้โหวันนี้ก็มากันเต็มๆเลยนะฮะจัดไป นะจัดไปเต็มๆ ทัวร์วัดศรีษะทองก็น่าจะจบทริปอยู่แค่ตรงนี้ก่อนนะฮะนี่ฮะ อันนี้ด้านหน้านะที่จะเข้าไปนะประวัติวัดศรีษะทองก็นี่นะฮะผมบอกเล่าไปแล้วนะฮะ นี่อาณาบริเวณของวัดศรีษะทองนะฮะ นี่ศาลา โอเคนะฮะวันนี้เอาเท่านี้ก่อนสำหรับวัดศรีษะทองนะฮะ